นี่ไม่ใช่การนอนโลงสะเดาะเคราะห์แต่อย่างใด แต่เป็นการทรมานนักโทษในสมัยโบราณของไทย โดยวิธีนี้จะนำนักโทษนอนลงไปในกล่องไม้ที่มีขนาดเล็กเสียยิ่งกว่าโลงศพ และทำการปิดผนึกอย่างแน่นหนา จากนั้นก็จะนำไปตากแดดในตอนเที่ยงวัน ซึ่งเป็นวิธีที่ดูง่ายๆ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นอาจจะทรมานเสียยิ่งกว่าการถูกเฆี่ยนหรือถูกประหารชีวิตเสียอีก ด้วยความร้อนและความอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออก และก็จะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่การทรมานนี้จะสิ้นสุดลง จะตายก็ตายไม่ได้ เปรียบได้เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น และถึงแม้วิธีนี้จะดูไม่น่ากลัวเหมือนการทรมานในแบบอื่นๆที่เราเคยเห็นมา แต่สำหรับนักโทษแล้วมันจะเป็นเรื่องฝังใจและเข็ดหลาบไปจนวันตาย สำหรับท่านใดที่อยากเห็นของจริงสามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี